เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับระบบตลาดนะฮะว่าไอตัวระบบตลาดเนี้ยเอ่อมันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เราจะต้องทำยังไงนะครับ ให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในตรงนี้นะ แล้วก็สาเหตุอะไรนะครับที่มันเกิดปัญหาทำไมมันถึงแบบไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับฟังแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปในเรื่องของระบบตลาดนั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า ยุ้งฉางก่อนนะครับ อันนี้ก็คือยุ้งฉางจะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ก็มีผลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวคลังสินค้านะครับ ก็คือ Storehouse นะ อันนี้ โอเค อันนี้ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบพวกสิ่งของนะ สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายนะครับ เกี่ยวกับตัวยุ้งฉางเนี่ย ก็จะเป็นตัว Advanced ตัวนี้นะครับ ขั้นสูงนะฮะ เราสามารถมาติ๊กพวกนี้ได้นะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันทำงานยังไง อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือการอนุญาตนะครับว่าให้ Storehouse เนี้ยสามารถเก็บของอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันแบบพื้นฐานแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีความพิเศษอยู่นะครับ ก็คือถ้าเรามีคนงานอยู่ในนี้แล้วทีนี้นะครับ เรามีการติ๊กอะไรสักอย่างนะครับ ในนี้อย่างเช่นเราติ๊กเป็นขนมปังก็ได้นะครับ คนงานในนี้นะครับก็จะมีภาระงานนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถส่งขนมปังนะครับ จากที่ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโกดังที่อื่นนะครับหรือว่าจะไปอยู่ในแบบสถานที่ต่างๆเนี่ย อยู่ในร้านเลินอะไรนะครับ เขาจะขนมาใส่ร้านให้ด้วยนะครับ เป็นภาระงานของเขาสองคนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กมานะ โดยปกติแล้ว ถ้า setting ปกติก็คือทำทุกอย่างด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่า เอ้ย ทำไมผมแบบไม่ได้ติ๊กทุกอย่างนะครับ แบบตัวที่มันเป็น default นะฮะ นั่นก็เพราะว่าคนที่ผมอยากจะให้ส่งของนะครับ ผมก็ไม่อยากจะให้ไปทำงานอื่นนะฮะ ที่มันแบบว่ามันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับส่งของนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยแยกยุ้งฉางนะฮะ อย่างอันเนี้ยผมไปขนแป้งมานะครับ จากที่ไกลๆนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นนู่นเลยนะครับ ตรงฟาร์มตรงนู้นเลย กังหันลมมันอยู่ไกลมากนะครับ เขาก็จะขนแป้งมาใส่โกดังตรงนี้ให้อย่างเดียวเลยนะครับ อ่า แล้วก็เอามาทำตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของเตาอบขนมปังนะครับ ส่วนคนที่ยุ้งฉางเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไปเปิดร้านอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไปเปิดร้านเนี่ย การเปิดร้านในเกมนี้นะครับ ครอบครัวนี้นะครับ ที่มีประชากรอยู่ทั้งหมด สาม คนนะฮะ ต่อหนึ่งครอบครัวเนี่ย เขาจะเสียแรงงานไปเพียงแค่หนึ่งคนนะฮะ ไปเปิดร้านอีกสองคนเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ หมายความว่างานในการขนแป้งเนี่ย ผมจะลดลงเฉยๆนะครับ การเปิดร้านเนี่ย ต่อให้มันเปิดเยอะๆไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีงานไหนแบบบางงานเงี้ยที่แบบเฮ้ยเรา เราแบบเร่งเป็นพิเศษนะครับ อย่างเช่นแบบเออลงถลุงเหล็กเนี้ยดันมีคนมาเปิดเนี่ยแต่ผมอยากได้แร่เยอะๆนะครับ ก็ลดไปแล้วก็เพิ่มมาใหม่อย่างนี้นะครับ มันก็จะช่วยได้นะฮะแต่ว่าปกติแล้วผมจะเซตนะครับ แบบว่าบ้านใกล้ๆอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น ยุ้งฉางนี้นะครับอ่ายุ้งฉางเดี๋ยวเอายุ้งฉางตัวนี้เป็นตัวอย่างนะฮะยุ้งฉางตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะเซตแบบว่าเฮ้ยบ้านตรงนี้แหละ เออให้เข้าไปทำงานในยุ้งฉางตรงนี้นะครับสองครอบครัวเลย เพราะฉะนั้นเวลาเขาว่างงานนะครับเขาจะยืนอยู่หน้าบ้านนี่แหละเขาไม่มีอะไรทำนะฮะเวลาแบบมีงานมาปุ๊บเดินไปเอารถเข็นที่ยุ้งฉางเลย อันนี้ถือว่าจะค่อนข้างไวนะครับในการทำงาน อันนี้ผมแนะนำนะก็ไปออกแบบกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบขั้นสูงหน่อย มันจะเซตนู่นเซตนี่อาจจะค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เซตนะครับ ไม่ได้เซตอะไรเลยเนี่ย สิ่งที่เราจะเสียไปนะครับในเกมนี้ก็คือแค่ประสิทธิภาพนะครับ เราอาจจะต้องใช้คนงานมากกว่าปกติเท่านั้นเองนะครับเออแต่จริงๆแล้วคนงานในเกมเนี่ย <laughs> มันก็แบบมันก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราเซตได้มันก็ดีนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือในยุ้งฉางนี้นะฮะมันจะมีรถเข็นอยู่แค่ สองถึงสาม คันนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยอาคารขนาดใหญ่เนี่ยมี สาม คันนะฮะ เพราะฉะนั้นการแอดครอบครัวเข้าไปเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลทำให้ขนของในระยะไกลนะครับได้เร็วขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมียุ้งฉางที่มันเยอะขึ้นนะครับในการขนของนะใส่ครอบครัวไปแค่ไม่มากนะครับ อาจจะใส่ไปแค่สองนะฮะซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ยุ้งฉางนะฮะอาจจะส่งผลถึงหลายๆงานนะครับในนี้นะฮะอย่างเช่น เตาเผาถ่านนะครับ อันนี้อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะครับ เตาเผาถ่านมันก็จะเผาได้ทีละสามใช่ไหมถ้าเกิดเราใส่คนเข้าไปเยอะๆนะครับเขาก็จะมายืนรอนะครับ ก็จะทำงานไม่ได้นะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวตลาดนี้นะฮะเวลาคนในเมืองนะครับ เอาของมาส่งนะฮะที่ตลาดเนี้ยมันจะมีความจุสูงสุดนะครับ อยู่ที่จำนวนบ้านนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมน่าจะมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บ้านนะ หรือไม่ก็น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเกิดมันเป็นบ้านแฝดเนี่ยเราจะนับสองหลังหรือเปล่านะครับ อันนี้ใครรู้ช่วย คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ และทีนี้นะครับ ความจุสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวเกณฑ์ที่จะต้องมาวัดนะครับ ว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะฮะแต่ในบ้านบางหลังนะครับ อย่างเช่นบ้านหลังนี้แล้วกันนะฮะก็เขาต้องการสินค้าหลายประเภทนะครับ อย่างเช่นตัวอาหารนะฮะต้องการสี่หลอดเลยเห็นไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีสินค้าให้เขาถึงสี่อย่างนะครับสี่ประเภทนะเขาถึงจะพอใจแบบสูงสุดเลยนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะครับส่วนเชื้อเพลิงเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้าเกิดว่าเรามีถ่านหรือว่ามีฟืนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสูงสุดแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอันแบบนี้นะครับก็จะทำให้เมืองของเราเนี่ยมีเชื้อเพลิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบง่ายๆแล้วนะครับเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะครับส่วนเสื้อผ้าผมตรงเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นใช่ไหมเฮ้ยผม ผมเนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมดแล้วนะครับ ทั้ง สี่ อันเนี่ย แต่ทำไมมันยังส่งผลให้แบบว่าเกิด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เฮ้ย เป็นเพราะว่าเอออุปสงค์อุปทานอะไรแบบเนี้ย ตรงเนี้ยมันไม่พอหรือเปล่า ผมขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับว่าบ้านของผมทุกหลังนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยหลอดมันเต็มหมดเลย แต่ว่ามันยังคง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ นั่นก็เพราะว่า เรานะครับมีตลาดอยู่ สอง อันแบบนี้นะครับ อันนี้ผมมีตลาดเพียง สอง อันนะครับ พอมันมีตลาดซ้ายขวาแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าพอเรามีตลาดซ้ายขวานะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์นะครับที่ประชาชนของเรานะครับ ผู้อยู่อาศัยเนี่ยเขาจะเลือกตลาดและว่าตลาดไหนนะครับ อยู่ใกล้บ้านเขามากที่สุดนะครับ เขาก็จะไปตลาดนั้น ถ้าเกิดว่าตลาดทางซ้ายมือนะครับ ตลาดเนี้ยเอ่อมีผู้คนเข้ามาเลือกใช้นะครับ แบบประมาณสักหนึ่งร้อยหลังคาเรือนแล้วกันนะ แต่ว่าผมมีของให้เขาไม่พอนะครับ อ่ามีของไม่พอนะ มันจะทำให้เกิดเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบไม่เต็มนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะใส่เข้าไปนะครับ เต็มเต็มแล้วนะครับ เนี่ย อย่างเช่นผ้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ มันจะไม่เต็มนะ เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันอาจจะไปกองอยู่นะครับ ในอีกตลาดหนึ่ง ซึ่งมันจะล้นนะฮะ ทำให้แบบว่าความต้องการฝั่งเนี้ยมันมากกว่านั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลนะฮะที่ทำไมถึงมันเกิดเหตุการณ์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ แล้วเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้หรือเปล่า ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีม็อดนะครับที่ช่วยขยายตัวตลาดนะครับ แต่ว่าเราจะเอาตัวที่มันเป็นตัวที่เขาออกแบบมานี่แหละครับ ตัวเกมเนี่ยถ้าแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลบตลาด อันนี้คือแบบที่ง่ายที่สุดนะฮะ ผม บอกเลยว่าการที่เล่นตลาดเดียวเนี่ย เออ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยบริหารได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือแบบว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ ก็มีตลาดเดียวเนี่ยแหละครับ แล้วก็เราก็มีแบบว่าตัวยุ้งฉางกับตัว พวกโกดังสินค้านะครับ อยู่ใกล้ๆนะฮะ แล้วก็แบบจ่ายของเข้าไปนะฮะ โอ้โห คนเดินกันยั้วเยี้ยเลยทุกคน ดูดิ <laughs> สุดยอด ทีนี้นะครับ เห็นไหมว่าตัวผ้าเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันจะเริ่มเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแบบพวกคนงานนะครับ พยายามที่จะเอาผ้านะครับ เข้ามาเติมในตลาดให้เต็มนะครับ พอเติมเข้าไปเต็มนะครับ เหมือนประชาชนในเมืองผมเนี่ยต้องการของพวกผ้าเนี่ยแค่ประมาณ สองหรือสาม อย่างเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยเต็มแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ประชาชนไม่ต้องคิดมากครับ มากูกันแค่ตลาดเดียวเลยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะออกแบบนะครับ เมืองนะฮะ ให้แบบว่าเปิดแบบความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็ทำได้นะ แต่ว่ามันน่าจะจัดการเรื่องของเปอร์เซ็นต์นี้ยากหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องทำใจนะครับว่ามันจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจ คุณอาจจะทำได้ แปดสิบ เนี่ย คุณก็เก่งละ เออ แปดเก้าสิบ นะครับ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือระบบนะครับในเกมเนี้ย ซึ่งในเกมนี้นะครับ ระบบส่วนใหญ่นะฮะ เขาจะทำงานเป็นตามลำดับนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้นะครับเป็นตลาดที่หนึ่งใช่ไหมที่ผมมีไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตลาดที่สองนะครับ เอ่อตลาดที่สองอ่ะผมสร้างไว้คร่าวๆก่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นตลาดที่สามนะครับ อ่าตลาดที่สามอยู่ข้างบน ตรงนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยในเกม Manor Lords เลยนะครับ แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ จะไม่มีการคำนวณเยอะมากนะครับ เพื่อแบบเออเป็นการแบบ optimize performance นะครับ แบบไม่คิดเยอะนะฮะ เพื่อให้แบบคอมเบาๆนะก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นการเรียงตามลำดับเลยนะครับ ที่เป็นตลาดที่หนึ่งแล้วก็มาสร้างตลาดที่สองให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ไปตลาดที่สามนะครับ เดี๋ยวขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างเช่นแบบว่าเรามีหลุมศพนะครับที่แบบว่าเอ่อสร้างไว้นะครับ แบบหลุมศพพวกนี้นะ แบบมีหนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุม สี่หลุม แล้วเราแบบเอาคนงานเข้าไปนะครับ ในหลุมศพแบบเอาจะฝังโจรใช่ไหมเขาจะไปฝังแต่หลุมแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุมแรกเนี่ย คนงานมันแน่นเอียดแล้วเขาถึงจะมาแบบ มาฝังหลุมอื่นนะครับ อันนี้ก็แบบขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ ให้เห็นระบบการทำงานของเกมนี้นะครับ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นระบบนี้แทบทั้งหมดเลยนะฮะเราถึงสามารถเล่นได้แบบไหลลื่นนะครับ ในเกมนี้นั่นเอง ทีเนี้ยคุณผู้ชมจะมาเห็นแล้วว่าเฮ้ยตลาดมันสร้างลำดับใช่ไหมหนึ่งสองสามนะครับ อย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะสร้างตลาดหลายที่อ่ะแบบเป็นโซนๆแต่ทำได้ไหมผมบอกเลยนะครับว่าทำได้นะ แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบว่ามีการแบบมาย้ายตลาดแบบนี้นะครับ ก็คือย้ายพวกร้านพวกนี้ไปไว้ที่ต่างๆนะฮะที่ผมแนะนำเลยอย่างอย่างเช่น มันก็จะมีแบบว่าโซนที่ผมผ่าฟืนตรงนี้แหละ เราอาจจะเอาตลาดนะครับ เล็กๆมาวางไว้ได้นะครับ แล้วก็เอาพวกร้านฟืนต่างๆนะครับ ย้ายไป ไปอยู่ตรงแบบโซนที่มันเป็นแบบพวกโซนผ่าฟืนอะไรพวกนี้แหละเออมันจะได้แบบอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอาจจะแบบย้ายมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะย้ายเนี่ยแบบตลาดมันขึ้นมาเต็มแล้วเอ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกนะครับ ผมมีวิธีนะครับก็คือเราสร้างตลาดแรกนะครับ ก็คือตลาดที่หนึ่งนะครับ แบบตลาดนี้เป็น ตลาดแรกนะครับ ก็คือเราลบให้หมดทุกอย่างนะ เราหาที่สร้างตลาดแรกเพื่อเป็นแบบว่าเออแบบเป็นเป็น intern อ่ะเป็นเด็กฝึกงานอ่ะตลาดฝึกงานนะครับ พอมีคนมาเปิดร้านนะครับ เราก็เอาตลาดเนี้ยย้ายไปในตำแหน่งที่เราต้องการไปโซนต่างๆเลยนะฮะ อันนี้ก็แบบว่าเป็นตลาดฝึกงาน <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ ก็อาจจะไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ก็พยายามคอยย้ายหน่อยแล้วกันเนาะที่ผมมองไว้ร้านค้ามันก็จะมีสามประเภทใช่ไหมครับ มีร้านขายฟืนอาหาร แล้วก็พวกเอ่อพวกเสื้อผ้านะครับ แล้วก็แยกไปได้สามโซนเลยนะครับ แบบว่าถ้าอยากจะแยกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาสะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมก็คือนี่เลยลบให้หมดนะฮะ แล้วเราก็แบบว่าทำแบบใหญ่ๆไปเลยนะครับ แบบว่าใหญ่แบบมากๆเลยแล้วแต่คุณผู้ชมต้องการเลย แต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่อยากใหญ่มากนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยมันก็ใส่ของเพียงแค่อย่างฟืนเนี่ยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนาะถ้ารวมถ่านก็สองร้อยห้าสิบใช่ไหมเฮ้ยมันมีห้าเต็นท์ก็พอแล้วใช่ไหม นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็อาจจะแบบว่ามาลบเต็นท์ในพวกเต็นท์ขายฟืนออกนะครับแล้วก็ให้มันเปลี่ยนเป็นร้านอื่นได้แบบที่คุณผู้ชมต้องการเลยมันก็จะแบบว่าก็ต้องรอตัวเกมเขาทำฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมานะครับว่าแบบปรับแต่งได้เนอะว่าแบบตลาดเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับตลาดขายผักขายฟืนนะครับมีจำนวนเท่าไหร่เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมสร้างตลาดมาเพิ่มแล้วนะแต่ว่ามันยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะเพราะว่าของมันอยู่ในตลาดนี้หมดเลยนะครับในตลาดเนี้ยมันก็ไม่มีของเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นอะไรบางอย่างนะว่าเอ้ยต่อให้มันมีแบบตลาด สองสาม ตลาดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีของเนี่ยมันก็ถือว่ามันไม่นับนะครับเหมือนเวลาเราแยกโซนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีของประเภทอื่นมาปนเนี่ยมันก็ถือว่าแบบโมฆะไปเลยนะครับตลาดนั้นอย่างเช่นตลาดนี้เป็นต้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่อาหารนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันต้องมีใครมาวางอาหารนะครับในเต็นท์อาหารพวกนี้นะครับแบบหนึ่งชิ้น อย่างแน่นอนเออแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับในเกมนี้นะฮะบางทีเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบเฮ้ยบ้านอยู่ไกลเนี่ยมันส่งผลถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมขอบอกเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือเกมนี้มีระบบหนึ่งนะครับที่ต่อให้มันอยู่ไกลนะครับแต่ว่ามันไม่ส่งผลต่อเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ไกลไม่มีผลนะฮะก็คืออย่างเช่นผมมีคนว่างงานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วผมต้องไปเอาเบอร์รี่ไกลนะฮะมันอยู่ค่อนข้างไกลเลยนะครับอยู่ตรงนู้นเลยทีเนี้ย เวลาเขามาเอาใช่ปะเฮ้ยมันมันแบบมาเอากว่าจะกลับไป ใส่ตลาดเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นว่าแบบเอ้ยตัวเกมมันจะแบบมีแบบพวกเบอร์รี่นี่ไง <laughs> มีอยู่ลบยี่สิบสี่นะครับมันจะติดลบไว้นะครับก็คือเหมือนมีคนจองไว้นะครับจำนวนยี่สิบสี่ชิ้นนะยี่สิบสี่ชิ้นเนี่ยคือคนยังไม่ได้เอามาส่งที่ตลาดนะครับกำลังไปเอานะครับก็คือแบบว่าเขียนป้ายแปะไว้แล้วนะครับว่าใครเป็นเจ้าของนะฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือระบบที่ทำให้เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าแบบไอตัวผลเบอร์รี่นะครับก็คือหกสิบสามนะครับบวกไปอีกยี่สิบสี่นั่นเองทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังคงอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเก้าสิบเก้าได้นั่นเองนะครับอันนี้คือระบบที่เกมเขาออกแบบมานะครับผมว่าอันนี้ตัวนี้เจ๋งเลยนะฮะเพราะฉะนั้น เราต้องมีคนที่ว่างงานนะครับเป็นหลักนะ ว่างงานนะครับให้เพียงพอที่จะว่างพอที่จะไปหยิบเบอร์รี่ไกลๆนะครับอ่าแล้วก็กลับมาเท่านั้นเองนะครับมันถึงจะ เก้าสิบเก้า หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานั่นแหละครับเออแต่ว่าหลายคนอาจจะเจอปัญหานะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลเนี่ยอาจจะจัดการได้ไม่ดีพอนะครับมันเลยต้องเปลืองคนนะฮะที่จะต้องใส่เข้าไปเพิ่มแบบหลายๆคนและสุดท้ายใส่เข้าไปมากๆมันก็ไม่พออยู่ดีนะครับก็ลองไป ตัดสินใจกันดูเอาเองนะครับว่าแบบสุดท้ายเนี่ยเราจะออกแบบเมืองยังไงนะครับสำหรับวันนี้ผม เอส นะครับก็เดี๋ยวขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปสอนอะไรนะครับแบบเจาะลึกนะส่วนคลิปนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแบบมันจะมีข้อมูลถูกผิดประการใดแล้วก็สุดท้ายนะครับผมไม่ได้บอกนะผมเล่นในเวอร์ชัน ศู จุดเจ็ดจุดเก้าหก นะครับ เป็นเวอร์ชัน beta นะ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเป็น beta เนี่ย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเออบางอย่างเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่านี่คือโดยรวมนะครับที่ผมทำการวิจัยมานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยก็ยิ่งดีนะฮะ หรือจะ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการนั่งทำวิจัยเกมพวกนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน บ๊ายบาย